ตั้งค่าหัว 100,000 บาทล่าเสี่ยแป้งนาโหนดนักโทษหลบหนี กรมคุกเร่งล่าตัวเสี่ยแป้งนาโหนดหนีคุกนครตั้งรางวัลนำจับ 100,000 บาทแกล้งป่วยเข้าโรงพยาบาลพร้อมตั้งคกสอบสวนข้อเท็จจริง นักโทษหลบหนีวันนี้ 22 ตุลาคม 2566 เมื่อเวลาประมาณ 21:18 น.กรมราชทัณฑ์ชี้แจงกรณีมีเหตุการณ์นักโทษหลบหนีการควบคุมเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2566 ซึ่งเป็นนักโทษชื่อดังต้องคดีร้ายแรงหลายคดีหลบหนีจากการควบคุมของเจ้าหน้าที่ในระหว่างรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชสีรามตั้งแต่เวลาประมาณ 1 นาฬิกาที่ผ่านมาและยังไม่สามารถติดตามตัวกลับมาได้นั้น กรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชว่านักโทษรายดังกล่าวคือนายชวลิตทองด้วงอายุ 37 ปีมีคดีความผิดคดีปล้นทรัพย์ความผิดต่อเสรีภาพพรบอาวุธปืนกำหนดโทษรวม 21 ปี 3 เดือน 25 วันพ้นโทษวันที่ 6 พฤษภาคม 2586 ถูกย้ายพฤติการมาจากเรือนจำกลางพัทลุงเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2566 เนื่องจากเป็นผู้มีอิทธิพล โดยเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาถูกส่งออกไปรักษาทางทันตการมณโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช แต่มีอาการวูบหมดสติและขาอ่อนแรงจึงแอดมิดที่โรงพยาบาลและหลังจากนั้นได้หลบหนี ไปเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา คืนวันที่ 21 ตุลาคม 2566ขณะนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้สั่งการให้ผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชและเจ้าหน้าที่เร่งรัดติดตามจับกุมโดยประสานความร่วมมือและสนธิการปฏิบัติการร่วมกับตำรวจและทหารในพื้นที่พร้อมทั้งได้มอบหมายให้รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ฝ่ายปฏิบัติการลงไปบัญชาการพร้อมทั้งได้สั่งการให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวโดยด่วน ทั้งนี้กรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าการที่ผู้ต้องขังหลบหนีระหว่างคุมขังนั้นจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนีหรือให้การสนับสนุนในการหลบหนีหรือให้ที่พักอาศัยจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเช่นกัน จึงขอความร่วมมือจากญาติและบุคคลใกล้ชิดของผู้ต้องขังเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัวและหากผู้ใดพบเห็นสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช 075-803905 หรือ 096-6411495 ซึ่งผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชมีรางวัลนำจับให้จำนวน 100,000 บาท